สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านการแพทย์ การแพทย์แผนไทยสมุนไพรกับหมอพิเชษฐ์ทาง YouTube Channel หมอพิเชษฐ์ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันเป็นประจำ เรื่องของการแพทย์แผนปัจจุบันกับการแพทย์แผนไทยเนี่ย ก็ไม่ได้แตกต่างกันในเชิงของเป้าหมายในการดูแลผู้ป่วยเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยหายจากความเจ็บไข้ได้ป่วยหายจากทุเลาหรือหายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยที่เขาเป็นซึ่งจะทำให้เขามีความทุกข์กายทุกข์ใจคือไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็ทุกข์กายทุกข์ใจ ในคลิปนี้เราก็จะมาโฟกัสที่ไข้ที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า fever นะไข้หรือตัวร้อนที่อาจจะเกิดจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งก็คือเกิดจากโรคติดเชื้อ infectious disease ก็คือมีเชื้อโรคหรือเชื้อจุลชีพก่อโรคนะฮะทุกชนิดนะเข้ามาเนี่ยถ้าทำให้เกิดการอักเสบก็ทำให้เกิดไข้ได้ ก็เรียกว่าติดเชื้อทำให้เกิดไข้ได้อันที่สอง โรคที่ก่อให้เกิดการอักเสบโดยไม่มีการติดเชื้อก็ได้การติดเชื้อเขาเรียก infection แต่การอักเสบเขาเรียก inflammation เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่สองก็คือมีการอักเสบครับแต่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อโรคครับเป็น non infectious disease ก็จะนำผู้ป่วยให้มาหาเราด้วยอาการไข้เช่นนะครับเช่นคนที่เป็นโรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองเขาเรียก autoimmune disease หรือพวกภูมิไวเกินนะครับ เช่นโรค adult onset Still disease พวกไข้รูมาติกพวกนี้นะฮะก็เกิดจากปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันของร่างกายที่มันเกิดการทำลายบางส่วนเป็น autoimmune หรือเป็น hypersensitivity ก็คือภูมิมันไวเกิน กลุ่มที่สองเป็นพวกมะเร็งทั้งมะเร็งในระบบเลือดโลหิตนะเช่นลิวคีเมียมะเร็งเม็ดเลือดขาวลิมโฟมามะเร็งต่อมน้ำเหลืองหรืออาจจะเป็นมะเร็งระบบอื่นๆก็ได้เช่นมะเร็งไตนี่ก็ทำให้มีไข้ได้ สาเหตุอื่นก็อาจจะทำให้เกิดไข้ได้โดยที่ไม่ต้องติดเชื้อนะครับเช่น ยาบางชนิด อุบัติเหตุที่รุนแรง หรือการได้รับสารพิษบางอย่างก็ทำให้ร่างกายมีไข้ได้เช่นกันแม้จะไม่มีการติดเชื้อ ในทางการแพทย์แผนไทยเราก็จะมีการจำแนกไข้ตามสาเหตุการเกิดได้เหมือนกันก็จำแนกออกเป็นตามสมุฏฐานแบ่งออกเป็นสามสมุฏฐานหรือสามสาเหตุของการเกิดนะครับก็คืออันแรกเป็นไข้ที่เกิดจากการได้รับอาหารหรืออามะที่มีคุณสมบัติหนักย่อยยากแล้วก็เย็น เช่นการที่กินอาหารมันและเย็น หรือกินอาหารมันแล้วก็ไปดื่มน้ำเย็น ไข้แบบนี้ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยรู้สึกหนักเนื้อหนักตัวซึมซึมเฉยเฉย ไข้ก็ไม่ค่อยสูงมากแล้วก็อาการไข้มักจะกำเริบในช่วงเช้าช่วงหกโมงเช้าถึงสิบโมงเช้าหรือในช่วงค่ำหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มอันนี้เขาเรียกว่าไข้เกิดจากเสมหะสมุฏฐาน นะไข้จากเสมหะสมุฏฐาน สาเหตุที่สองไข้ที่เกิดจากอาหารที่มีหนักหนักคือย่อยยากนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติร้อน นะต่างจากอันแรกนะอันแรกเนี่ยอาหารที่ย่อยยากอาหารหนักแต่ มีคุณสมบัติเย็นหรือกินของเย็นเข้าไป แต่อันที่สองเนี่ยไข้ที่เกิดจากสารอาหารที่หนักแล้วก็มีคุณสมบัติร้อนนะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าไข้เกิดจากปิตตะสมุฏฐานนะครับ เช่นกินของทอดของทอดแล้วก็มีรสเผ็ด หรือถูกความร้อนจากภายนอกด้วยนะ ไข้พวกนี้ก็จะมีไข้สูง ตัวร้อนจัดกระหายน้ำ หรือมีอาการปวดศีรษะตาแดง หรืออาจจะมีเลือดออกในร่างกาย แล้วก็อาการไข้เนี่ยมักจะกำเริบในช่วงกลางวัน ในช่วง สิบโมงเช้าถึงบ่ายสอง หรือช่วงกลางของราตรีการนะของกลางคืนนะช่วงกลางของกลางคืนก็สี่ทุ่มถึงตีสองพวกนี้ก็จะเรียกว่าไข้เกิดจากปิตตะ ซึ่งคำว่ากินของทอดและมีรสเผ็ดเนี่ยทำให้ร่างกายมันร้อนเกิดนะครับ หรือถูกความร้อนจากภายนอกร่วมด้วยเช่นไปตากแดด ไปออกกลางแดดมาอะไรพวกนี้นะครับ แล้วไข้พวกนี้เนี่ยก็จะรวมไปถึงพวกที่ ถูกพิษไข้ หรือถูกพิษ เข้าไปกระทำ นะทำให้เกิดไข้ขึ้นมา อันพิษเนี่ยที่ไปกระทำเนี่ย เขาจึงเรียกว่าพิษไข้ เพราะฉะนั้นคำว่าพิษไข้ไม่ได้หมายถึงว่าโอ้เขาเป็นไข้จนเป็นพิษนะฮะ แต่หมายถึงพิษที่ทำให้เกิดไข้ คำว่าพิษที่ทำให้เกิดไข้ก็เข้าได้กับพวกเชื้อโรคต่างๆในทางการแพทย์แผนปัจจุบัน เช่น ไวรัส แบคทีเรีย หรือสารพิษหรือท็อกซินจากแบคทีเรียนะครับ หรืออาจจะเป็นเชื้อราโปรโตซัวก็ได้ที่ทำให้เกิดไข้ขึ้นมา เขาก็เรียกกันว่าพิษไข้ คำว่าพิษในทางการแพทย์แผนไทยก็เลยมีสองกลุ่ม นะครับ สองกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือสารพิษกับพิษไข้ สารพิษก็คือทำให้อาจจะไม่ทำให้เกิดไข้นะครับ ทำให้เกิดเป็นพิษมีผลเสียต่อร่างกาย เช่นกรณีใช้วางยาพิษกันหรืออะไรต่างๆนะครับ และอันที่สองก็เป็นพิษไข้ก็คือสิ่งที่เข้าไปสู่ร่างกาย แล้วมันต้องขับออกทางระบบเลือดระบบน้ำเหลือง เพื่อทำให้เกิดปฏิกิริยาทำลายสารพิษนั้นออกไป นั้นพวกนี้มักจะทำให้เกิดไข้ เขาก็จะเรียกว่าพิษไข้ กับสารพิษอีกกลุ่มหนึ่งจริงๆก็อยู่ในกลุ่มสารพิษนั่นแหละ แต่มันเป็นพิษที่อยู่ใน ดินในป่าในสิ่งแวดล้อม แล้วมันระเหยออกมาได้ คนก็จะสูดไอเข้าไปแล้วทำให้เกิด ความเป็นพิษ พวกนี้เรียกว่าไอพิษ นะไอพิษก็คือไอพิษนั่นเองนะครับ ไอพิษหรือไอพิษก็จะเป็นกลุ่มพิษ เวลาเราพูดถึงเรื่องไข้เราก็จะมาจากตัวพิษที่ทำให้เกิดไข้หรือพิษไข้นะครับ กลุ่มที่สามนะครับ กลุ่มที่สามนี่จะเป็นไข้ที่สัมพันธ์กับธาตุลมนะเขาเรียกว่าไข้จากวาตะสมุฏฐาน ก็คือพวกนี้นอกจากจะกินอาหารที่ย่อยยากแล้ว มันก็ทำให้เกิดอามะหรือของที่มันไป อุดตันรูขุมขนนะฮะทำให้การระบายความร้อนออกจากร่างกายเนี่ยไม่ดีก็ทำให้เกิดไข้นะ แล้วก็ได้รับอิทธิพลของความเย็น หรือระหว่างที่เป็นไข้แล้วออกกำลังก็ทำให้ร่างกายเสียพลัง นะเสียพลังไอ้ความเย็นพวกนี้จะเป็นความเย็นแห้ง ไม่ใช่ความเย็นชื้นถ้าความเย็นชื้นมันจะเป็นเสมหะสมุฏฐานถ้าเป็นความเย็นแห้งก็จะเป็นวาตะสมุฏฐานถ้าเป็นความร้อนก็จะเป็นปิตตะสมุฏฐานและระหว่างที่เป็นไข้ นะแล้วไปออกกำลังกายก็ทำให้เสียพลังพวกนี้ก็จะเป็นไข้จากวาตะสมุฏฐานไข้พวกนี้มักจะเป็นไข้ต่ำๆอ่อนๆเพลียเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวสะบัดร้อนสะบัดหนาวหรือบางทีเรียกสถานร้อนสถานหนาวนะครับการกำเริบของไข้ก็มักจะเป็นช่วงเช้ามืดก็คือพวก ตีสองถึงหกโมงเช้าอ่ะก็คือช่วงตีสองถึงหกโมงเช้า หรือช่วงบ่ายแก่ๆนะครับบ่ายสองจนถึงหกโมงเย็นนะครับอันนี้ก็จะเป็นไข้ที่เกิดจากวาตะสมุฏฐานเพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมของแพทย์แผนไทย ไข้ก็จะเกิดได้ตามสาเหตุการเกิดได้สามลักษณะก็คือ ไข้จากปิตตะสมุฏฐาน ไข้จากเสมหะสมุฏฐานและไข้จากวาตะสมุฏฐานแต่ถ้าเทียบในทางการแพทย์แผนปัจจุบัน ไข้ก็จะเกิดได้ สองแบบตัวร้อนอ่ะเรียกต้องเรียกว่าตัวร้อนเนี่ยเกิดได้สองแบบตัวร้อนแบบที่หนึ่งเป็นตัวร้อนที่เกิดจากไข้ เป็นไข้คือมีสารบางอย่างจากภายนอกไปกระตุ้นให้เกิดไข้ทำให้เกิดสารก่อไข้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้การเซตอุณหภูมิของร่างกายผิดปกติไปคือไปเซตอุณหภูมิสูงกว่าเดิมอะ พอเซตอุณหภูมิสูงจากเดิมร่างกายก็ทำให้อุณหภูมิเท่ากับ set point ที่ตั้งไว้ใหม่ก็ทำให้ตัวร้อนมีไข้ กับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นภาวะตัวร้อนเกิน ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเซตอุณหภูมิหรอกอุณหภูมิก็เซตปกติแหละแต่ความร้อนที่เพิ่มขึ้นหรือความร้อนที่ระบายออกมันทำได้น้อยหรือทำได้ไม่ดีอุณหภูมิของร่างกายก็สูงขึ้นซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะมาพูดกันที่ตัวไข้ก็คือตัวร้อนที่มีการเซตจุดปกติของอุณหภูมิของร่างกายสูงขึ้นไปกว่าเดิม อันนี้ก็จะมีสองสาเหตุสาเหตุแรกก็คือการติดเชื้อ การติดเชื้อโรคมีเชื้อจุลชีพก่อโรคหรือมีเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสเชื้อโปรโตซัวนะเช่นพวกมาลาเรียก็เป็นเชื้อโปรโตซัวนะพวก โรคเท้าช้างก็เป็นเชื้อโปรโตซัวนะก็จะทำให้เกิดไข้ได้นะครับทำให้ตัวร้อนขึ้นมากับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นปฏิกิริยา การเกิดการอักเสบในร่างกายโดยที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อ นะเกิด inflammation ที่ไม่ได้มาจาก infection ตรงนี้ก็อาจจะเกิดจาก ภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองหรือ autoimmune disease หรือภูมิคุ้มกันไวเกินเช่นในโรคที่เกี่ยวกับเช่นโรครูมาติกไข้รูมาติกนะ rheumatic fever กับอีกอันหนึ่งก็คือเกิดในส่วนของโรคที่เป็นมะเร็งที่เกี่ยวข้องกับระบบเลือดน้ำเหลืองเช่นมะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเป็นต้นนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของ ภาวะไข้ ที่เทียบให้เห็นระหว่างวิธีคิดทางการแพทย์แผนปัจจุบัน และวิธีคิดทางการแพทย์แผนไทย เพิ่มเติมเรื่องของการลองปรอทหรือการวัดไข้นะฮะ การแปลผลการวัดความร้อนในร่างกายจากปรอทวัดไข้หรือเทอร์โมมิเตอร์เนี่ย ในทางการแพทย์แผนไทยเองเท่าที่ผมพยายามทบทวนตำราต่างๆ ก็พบว่ามีการแปลผลได้ประมาณสองแนวทาง แนวทางแรกก็ถือว่า ถ้ามีไข้เนี่ยเขาคิดที่ สามสิบเจ็ด ถ้ามีไข้สูงหรือไข้พิษจะอยู่ที่ สี่สิบ องศาเซลเซียส ถ้ามีไข้ที่มีอาการหนักจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสขึ้นไป ในขณะที่อีกตำราหนึ่งที่พบก็จะถือว่าปกติจะอยู่ที่ช่วง สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ถ้ามีไข้เขาถือว่าสูงกว่า สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ถ้ามีไข้สูงหรือไข้พิษเนี่ยเขาจะถือที่ สี่สิบ องศาเซลเซียสขึ้นไป ถ้ามีไข้ที่มีอาการหนักก็จะถือที่ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสขึ้นไป แต่ถ้าภาวะตัวเย็นเขาจะถือที่ต่ำกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป ในขณะที่การแปลผลในส่วนของการแพทย์แผนปัจจุบัน ก็จะถือว่าค่าปกติของอุณหภูมิร่างกายจะอยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ดจุดเจ็ด เมื่อวัดทางปาก ถ้า สามสิบเจ็ดจุดแปด ถึง สามสิบแปดจุดเก้า องศาเซลเซียส ถือว่ามีไข้ต่ำ ถ้า สามสิบแปดจุดเก้า ถึง สามสิบเก้าจุดห้า ถือว่ามีไข้ปานกลาง ถ้า สามสิบเก้าจุดห้า ขึ้นไปก็ถือว่ามีไข้สูง แต่ถ้าอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่า สามสิบหก องศาเซลเซียส ก็ถือว่าตัวเย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นการแปลผลจากการวัดไข้หรือการใช้ปรอทหรือใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดไข้ เวลามีไข้เนี่ยเขาก็จะดูเลยครับว่า ไข้นั้นสูงลอยไหม ไข้สูงลอยแบบขึ้นลง หรือไข้สูงเป็นครั้งคราว ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกัน ไข้สูงลอยเนี่ยอุณหภูมิจะสูงผิดปกติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย โดยอุณหภูมิที่วัดได้สูงสุดและต่ำสุดแต่ละวันแต่ละช่วงเนี่ย มันจะต่างกันไม่เกิน หนึ่ง องศาเซลเซียส ถ้าอุณหภูมิ ของร่างกายที่วัดในแต่ละช่วงวันเนี่ย สูงสุดกับต่ำสุด ของที่วัดได้ต่างกันไม่เกิน หนึ่ง องศาเซลเซียส อันนี้เรียกว่าไข้สูงลอย แต่ถ้าเป็นไข้สูงลอยแบบขึ้นลงนะก็คืออุณหภูมิสูงกว่าปกติ โดยอุณหภูมิสูงสุดกับอุณหภูมิต่ำสุดในแต่ละวันเนี่ยต่างกันเกิน หนึ่ง องศาเซลเซียส แต่ยังถือว่าคุณอุณหภูมิต่ำสุดก็ยังเกิน สามสิบเจ็ดจุดแปด องศาเซลเซียสนะครับ ก็คือยังมีไข้อยู่ นะครับ ยังมีไข้อยู่แต่มันยังลงมาได้บ้างนะครับ เป็นไข้สูงลอยแบบขึ้นลง นั่นคือว่า ค่าต่ำสุดกับค่าสูงสุดจะต่างกันเกิน หนึ่ง องศาเซลเซียส ซึ่งกลุ่มนี้ก็มักจะมีอาการหนาวสั่นร่วมด้วย ขณะที่ไข้ขึ้นนะหนาวสั่นเลย และตอนไข้ลงก็จะมีเหงื่อออกนะครับ อีกสภาวะหนึ่งก็คือไข้สูงเป็นครั้งคราวนะ ไข้สูงเป็นครั้งคราวก็คืออุณหภูมิของร่างกายก็จะสูงกว่าปกติสลับกับช่วงอุณหภูมิของร่างกายที่ปกติได้ อันนี้เขาเรียกว่าไข้ สูงแบบครั้งเป็นคราว ก็คือมีเวลาที่ อุณหภูมิสูงเกินเรียกว่ามีไข้ กับมีเวลาที่อุณหภูมิกลับมาปกติเรียกว่าช่วงไม่มีไข้นะครับ เป็นไงบ้างครับ พอเข้าใจเรื่องของภาวะไข้ ภาวะตัวร้อน ภาวะไข้ในทางการแพทย์แผนปัจจุบัน ภาวะไข้ในทางการแพทย์แผนไทยที่ผมได้เอามาเทียบเคียงให้เห็นกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญนะครับ กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ